หลังจากที่ หาข้าวปลาอาหารให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ไปเบิ่งเลขธูปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง FC ไปเบิ่งเลขธูป ที่แอดเป็นคนจุดที่เอาไปไว้ทาง ใกล้ธาตุของพ่อแม่ด้านนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ บ่รู้ว่าตัวเลขธูปสิออกมาตัวใดไปลุ้นนำกันค่ะ เอาตั้งให้เพิ่นกิน
เอาแม่บ้านไม่เอา
นี่เด้อคือบรรยากาศ ค่ำคืนของวันที่6เมื่อ แต่ละปีสิทำ พิธีแบบนี้ ให้บรรพบุรุษ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมารับเอาผลกินผลท่านมือนี้ เป็นมือปลดปล่อยมีข้าวปลาอาหาร การกินหมดทุกอย่างครบผลไม้
บาดนี้บ่ได้อยู่นำเด้อ YouTube
อันนี้คือเป็นความเชื่อเด้อค่ะ เออไป
จ้าสิไปแจกข้างนอกก่อนน้องบีมเขาสิได้เปิดร้านมื้ออื่นเขาไง
แม่อันนี้เข้าเขาบอก ต่อไปเนี่ยสิมีสัญญาณ
จุดตรงนี้เลย
เออจุดเลย จุดไปรุ่น
ข้าไปบ้านข้างนอกก่อน
ดีใจกับว่ามัน
มายกไปนั่น
ใจดีเด้อ
พุ่นน่ะเพิ่น มาจุดจนเพิ่นกลับหมดแล้ว เห็นเพิ่นเดินทางกลับหมดแล้ว เป็นบุญเขาประดับดินที่เพิ่น มาเด้อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ที่ล่วงลับไปแล้วญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
เจ้าที่เจ้าฐานมา กินแบ่งกันกินเด้อพี่น้อง
กรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
อาหารการกินเพื่อสักการะบูชา หรืออย่างนี้แหละนะครับ มาลาเอาซาลูกเต่าเราหลานก็ นำมา ส่ง นำมาถวายนำมาให้แล้ว เนี่ยเจ้ามาแล้ว
โทษเด้อค่ะ เออถ้าบุญทรงกรุงพลีพร้อมทั้งแม่นางนันน้องธรณีผู้ คำนำมากินผู้คำดินให้อยู่ผู้มีแก้วตาทิพย์ผู้คา มันจันมา ใหญ่หยาดน้ำให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวร จงมารับเอาผลท่าน ท่านทุกท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ขันสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ
เอาร่องเอาข้อ ปู่ย่า
พ่อลุงหมุนท่านพ่อลุงต้องทัด มารับเอา
ที่เราไปแล้วก็ มารับเอา
กินเยี่ยมกินเต็ม
ของอยู่ของกินเอากินด้วยกันไปเด้อ พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสี
สัมภเวสีอยู่เลาะนี่กันบ่มี ญาติพี่น้องก็มา
ทรงแล้วนำมาให้แล้ว
กินมาทะมากินมา
นี่ก็เลยมาขอโชคขอลาภนะครับงวดวันที่16 กันยายน
อยากเด้ อพ่อแม่ก็ ปั่นให้ ผู้เพิ่น บ่มีญาติพี่น้องกินน้ำ
2564ที่จะถึงนี้ อยากเป็นโชคเป็นลาภบ่ซึ่งปีกายนี่ปรากฏว่า ออกอยู่นะครับแต่ว่าจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าแต่
ถูก
ถูกนะครับ เนาะ
ได้ตัวใด
พี่น้องเบิ้งบรรยากาศ
เอา เทียนเก้าธูปเก้า
บริเวณนะครับเดี๋ยวเขามาเบิ้งถูกอีกทีนึงนะครับ
ธูปเสียงท้ายกับเก้า
นี่ก็คืออยู่ในบริเวณวัดป่าสามัคคีสันติธรรมนะครับ
เอาเก้าออกมาแล้วบ่ เดือนกระเดือนเก้า
เอาเก้ามาเลย
เดือนเก้าบุญข้าวประดับดิน
ครับ
บุญเขาประดับดิน
ผู้รุ่นนะครับ
เลขเก้ามาแล้วเลขเก้ามาแล้ว รุ่นค่ะรุ่น
ไฟตาม
ลองตั้งหน่อยเด้อ
ต่างเงาไม่ ต่างนะครับ พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ
คือบ่เห็นตัวเลขเนาะมันก็อยู่
เป็นเลขบ่ชัดดิ
เป็นล่างๆเนาะ
เก้าสัตว์อยู่ดิ
เลขเก้าชัดอยู่
เป็นเลขอัน
เก้าสัตว์
เป็นเขียนบ่เข้มไหม
เก้ากับหก
มันเห็นบ่ค่อยเข้มปานใด
แต่ว่าเห็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะก็เก้าล่ะแต่ว่า
เก้า
เก้าแล้วป่ะ
แต่ว่ามันอย่าง
หัวหยังเนาะเอารุ่นจ้อยกันนั่น
เขียนบ่เข้มปานใด
ศูนย์ บ่ เก้าอีก
จักบ่แม่นสิเป็นเลขแปดบ่
จังหวะ
เดี๋ยวเป็น
น่าจะเป็น6คันมุม6ก็เป็น0
อืม
59อีกบ่เนาะ
จังหวะหัวคล้ายๆเฮือศูนย์นี่ล่ะ กันแปดคือสิบ่แม่นดอก นั่น คล้ายๆเลขศูนย์
เอาไปเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้ง
เอาแฮมว่าว่าหยัง
โดยร่วมก่อนนะครับ
เลขหก
นี่คืออยู่ภายในบริเวณวัดป่าสามัคคีสันติธรรมนะครับ
ยายว่าเลขศูนย์ เอารุ่น ไปน้ำกัน
เห็นเป็น
อยู่ทางบ้านเฮ็ดคือกันบ่เนาะพี่น้องครับ
แม่นบ่จัน
ศูนย์เอายายว่าศูนย์
ศูนย์นะ
แปดบ่จัน
ศูนย์
บ่ศูนย์ก็หก
ศูนย์ตัว
0เด้อคันเป็นจังซี่
90
แต่ว่าแม่นเดียวค่ะ
90 แล้ว แม่นบ่
แม่นก็เป็นหัวแบบนี้
ศูนย์
หัวแบบนี้เป็น0แล้วนะเป็น0แล้วครับท่านผู้ชมคือ90ครับ พี่น้องเสียไปเสี่ยงห้าน้อยก็ได้เด้อครับสำหรับมื้อนี้ของเพื่อนบ้านครับ
ห้าน้อยมืออื่น
แม่น0นะครับ90นะครับ
เก้าหยังเก้าหยัง
90
90ครับ
90
เอาเริ่มพ่อศูนย์ขึ้นมาบันเก้าเริ่มชัดแล้วครับ
บ่มันย้ายมาบอกบ่เรียกว่าเลขที่90น่ะ
เอ้าบ้านเลขที่90มันน่ะ
บ้านเลขที่
วันที่9เดือน9จุดธูปก็ได้9
วันที่9บ่แม่นดิวันที่9บ่แม่นดิ
โอ้
วันที่6
นี่หกครับผม
เอาขึ้นเอาหัวขึ้น
เอาหัว 6ขึ้นบ่
แม่น
เห็นตัวเลขแล้ว
ข่อยซื้อ45ฝันเห็นตาหมาน454ซื้อปกติ ออก VIP เสย
เห็นเป็นตัวได้แล้ว
เห็นศูนย์นี่แหละบ่ทัน
เห็นเก้ากับศูนย์นะครับท่านผู้ชม
ใหม่บ่ทันหมด
เอาบ้านเลขที่190เด้อบ้านเลข
ครับเอา
เอารุ่นใส่บ้านเลขที่กันข้างล่างเป็นหนึ่ง
ที่แอดมิน บ้านเลขที่บรรพบุรุษ
เฮียนเก่าเฮียนเข้าเฮียนเดิมนะครับบ้านเลขที่190นะครับ
นี่หยังก็ นี่เด้อผู้เรียกทูบ
ผู้ใด
นี่
ไหน แอม
แฮม เขาญาติกัน โอ้บ่ ย้อยสลับกันบ่
90
90สวยเลขเป็นเลขสวยงาม
เลขงามบ่
เลขงาม90
เอารุ่นใส่บ้านเลขที่เลยเนาะ190วันน่ะ
190
บ้านเลขที่
เอาสิเป็นเลขหนึ่งบ่ คันเลขหนึ่งก็กรีดดังๆเด้อ
ตรง
เลขเก้า
กรีด
เป๊ะเลยหมอ
กับเลข
ต
ขันเลขหนึ่ง
รงบ้านเลขที่เลยคันเป็นเลขหนึ่งบ้านเลขที่บ้าน บ้านบรรพบุรุษบ้านพ่อบ้านแม่ แต่ว่าคนนั้น
หมดได้ยินกินโอ้ถือกิน
หมึกจางๆเนาะ
มึกจาง
แต่ว่าก็เห็นชัดอยู่
แต่ว่าชัดอยู่หรอกว่า เอาต่อไปแม่นตัวใดเนาะวันนี้เนาะ
เอารุ่น
เลขเก้ากับเลขหกกับตัวเดียวกันเนาะ90 96
เป็นประจำทุกปีนะครับถามว่ายายเขาประดับ โอ้ยถามว่ายายเขาประดับดินฝนตกทุกปีนะครับ
ฝนพ่วมลง
มื้อนี้ก็จะตกอีกแล้วนะครับแต่ตอนกลางวันแต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยๆนะครับ
ฝนมาแล้วลงเม็ดปอกแปกปอกแปกแน่ละ
ทางบ้านเฮ็ดย่ามเศร้าจ้าว่าสันเฮ็ดย่ามเศร้าว่าสัน
พอดีถูกใหม่มา
ครับอันนี้ก็ย่ามเศร้าคือกันนะครับ
ที่ทางที่6 ทุ่มตี 1ครับพี่น้องครับคุณอะไรนะครับคุณ
ตอนเช้าเขากลับมาวัด
ออนอุมาบอก
ก็ถือว่าเป็นมือใหม่
เนาะ
เมื่อไม่แล้วเอามาส่งเพิ่นถึงที่
6 ทุ่มเป็นต้นไป ย่ามเช้าก็ไป วัด
ย่ามเช้าก็ไปวัด
วัดไปจังหัน
จังหันนะครับ
ตามปกติ
ถวายภัตตาหารเช้าแก่พระคุณเจ้านะครับ
905
หาติ
เห็นหางเป็นหาได้กันหางแบบนี้
คือบ่
คือ
หน่อยก็ติตาดีแต่เนาะ
แม่นบ่ คือดำแท้
เดี๋ยวมันเป็นเห็นหางรีบๆขึ้นมาแล้ว
คิดว่าเป็นเจ็ดซะบ่
คันขึ้นมาสี่กับมีหามีหนึ่ง
มาเด้อ
อืม
พ่อเลี้ยงแม่การพ่อมาแม่บุญมา
หรือสิเป็นสองบ่
ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ได้เห็นหัวมาแล้วนะเห็นหัวมาแป๊บๆหน่อยหนึ่งแล้ว
นะครับแม่หอยนะครับ แล้วก็
โอ้ยเป็นสองสะดอกพี่น้อง
น้องนุ่งลูกหลานบรรพบุรุษ
อืม
ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ต่างคนต่าง
กะมารับเอา
เดาบัด
902
ของอยู่
เอาบัดนี้
902
ของกินของ
เป็น 902 โอ้จัดได้เลยแหละ
ที่นำมานะครับ มารับเอาซะ
หนึ่ง หนึ่ง
เบิ่งนวลฟ้ารวยสิเต้นมันก็เป็น
เอา
เจ็ดนะ
หนึ่ง
ฝนกระตก
เจ็ดคือหนึ่งนี่ล่ะเอาหัว
บ่เจ็ดกับหนึ่ง
เนี่ยคือสิ
หัวโค้งว่าจำ
นี่ห้ามมาสาม
มันเป็นโค้งๆติ
แต่ว่าก็คือสามแล้ว
นั่นหัวโค้งแล้วบัวสองกับ
บ่แม่นหนึ่งดอกติ
บ่แม่นสอง
หนึ่งบ่แม่นแน่นอน
บ่แม่นเจ็ดบ่
เจ็ด
บ่แม่นสองอย่างหนึ่งกับเจ็ดกับสามสองตัวนี่ล่ะเจ็ดกับสาม
เอารุ่นกันพี่น้องรุ่น
เจ็ดคือกว่า
เป็นเจ็ดพร้อมเอียงเอียงแล้วเนี่ยมันเอียงแล้ว
บริเวณนี้คือบริเวณวัดป่าสามัคคีสันติธรรมนะครับ
เจ็ดกับหนึ่งใกล้กันโอตัวเดียวกันคือเก่าเด้อบาทนี่
แม่นค่ะคน
เพิ่นอาจสิบ่เขียนบอกตรงๆ เฮาขอบ้านเลขที่190แม่นบ่ ถ้าเป็นเจ็ดนี่เป็นหนึ่งได้คือกัน เป็นหนึ่งได้คือเก่า
เป็นเจ็ดอีหลี
เจ็ดยังวะ
เจ็ดกับหนึ่งเลย
นาน709
709
109
109 907 901
บ้านเลขที่ 190นะครับ ซึ่ง เป็นบ้านเลขที่ของ
ที่จริงเลขตัวนี้สวยครับ 709นี่สวย
บรรพบุรุษของ ตาของยายของพ่อของแม่ของรัตมณีนะครับ อยู่ในนี้ก็มิตรญาติพี่น้องของรัตมณีนะครับนี่ครับ ก็เลยเป็นบ้านเลขที่นะครับ190 091 097นะครับ
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนี่ก็
ตัวเดียวกันเนาะว่า
เป็นตัวเดียวกันได้นะคะคันเฮาเอาไป
นะครับพี่น้องก็กำลังหลั่งไหลมากกันอยู่ตลอดนะครับบางคน
จับซื้อ ลอตเตอรี่
เป็นไปได้คือ901 907
ตื่น ซ่ากับมาซ่านะครับตื่นเร็วกับมาเร็วนะครับแต่ว่าเป็น
601 607 เนาะค่ะ
เพราะว่ารุ่นใส่
อืม
ปกติคือ6 ทุ่มตี
บ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่พ่อแม่
1เป็นต้นไปนะครับ
ปู่ย่าตายายก็คือ190พ่อจุดธูปออกมาเนาะเพราะว่าเขาขอน้ำเพิ่นน้ำบรรพบุรุษได้เนี่ย เพิ่นมาเขียนให้907
แม่นค่ะ
901ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
601 607ก็ได้
เจ็ดละชัดเจนแล้ว
อันเดียว เอาตัวเดียวเด็ดเด็ด907
อ๋อ907แต่ว่าขันเฮาว่า
709ก็ได้
กันไว้ก็คือ907 901เนาะค่ะ
ได้ตัวได้แท้ๆ
ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนแล้ว907
907น้อง907นะครับ
เอาสิพากันไปใช้บัตร
เดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับบ่ได้เอาสมุดมาบ่เนาะบัด
บ่ได้เอามา
เอานี่รถชัดอยู่ดอกนี้ก็ได้
907
เอาพี่น้องก็เบิ่งเลยครับ 907 ครับ
907 ชัดเจนแล้ว
ออกมา
ชัดเจนแล้วครับ
มาถ่ายใกล้ๆ
บาดนี้ให้เห็นนำแม่แม่ล่ะ
เอาพี่น้อง
เอา
เอาอันนี้
มัน กล้องหลายกล้องเอาแค่นี้ครับ
ผัดบ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเที่ยบัด
มาเข้ามา907ชัวร์
เด้อสิไปซูมให้เบิ่ง907 907เด้อครับพี่น้องครับ
907 907จวดจวด
907เอาไป น้อยมืออื่นเด้อ บุ้ยฝน
ฝนมาแล้ว
ฝนก็มาแล้วครับ
พอดีทูบ ใหม่เมิดพอดีแล้วค่ะ
บ้านเลขที่5พระรวยผัด190สวัสดีพี่น้อง
7 กับ 1
7กับ1คือสิเป็นตัวเดียวกันซะสวัสดี
เป็นไปได้เป็นไปได้
ขอจากบรรพบุรุษก็ได้907นะคะ
109ก็ได้
709 นะคะ
มาอยู่ปทุมธานีบ่ได้ไปวัด2 ปีแล้วค่ะว่าสั่นโควิด สีแดงค่ะเอาบ่เป็นหยังครับ อธิษฐานเอาอยู่หันก็ได้ครับอยู่ปทุมนั่นแหละครับผม
อธิษฐานระลึกหาเพิ่นเด้อค่ะบรรพบุรุษ
หาให้เพิ่นกินอยู่เลาะเฮียนนั่นก็ได้จ้า ข้าวปลาอาหาร
มันก็
เพราะว่ามันออกไปบ่ได้
ตามที่จริงเป็นตาย่านแต่เด้อนี่ย่ำกลางคืน